สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่องครูหมานฟาร์มทุกท่านนะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับวันจันทร์ที่สี่ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาขณะนี้ประมาณหกโมงเย็นครับ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.มืดแล้วครับ โคกหนองนามืดแล้ว ภารกิจให้อาหารปลาครับ เด็กๆเด็กๆเพียบเลยครับนู่นนะครับบุ้มบัมบุ้มบัม ปลาบึกครับ เดือนละครั้งครับ อาหารปลา ส่วนใหญ่ก็จะกิน เป็นปลากินพืชครับก็กินแพลงก์ตอนกินผักกินหญ้าตามบ่อนี่ครับ ให้อาหารเดือนละครั้ง ดูนะครับ สังเกตดูครับเยอะมาก ปลาบึกนี่น่าจะ ไซส์น่าจะห้าห้าโลได้นะครับ ลอยตัวให้เห็นแล้วครับ มืดแล้วครับไฟ ไฟล่อแมลงก็ติดแล้ว ครับอากาศยามเย็น นี่ครับ ลอยตัวขึ้นกินอาหารให้เห็นเลย ไฟล่อแมลง ลอยตัวให้เห็นแล้ว เอาโซนนี้ ย้ายย้ายไปโซนนี้ก็ได้ ย้ายไปโซนมะม่วง ครับ บรรยากาศโคกหนองนาครับ มีโคก โคกก็เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ หนองนะครับหนองก็ ที่เห็นนะครับบ่อ เลี้ยงปลาบึกปลาตะเพียนปลานิล นะครับโคกหนอง แล้วก็นาครับนี่ก็เป็นเป็นพื้นที่นานะครับสังเกตดู โคกหนองนา ลัง ลัง
อันกิน เอาเหรอลูก อืมไหนจะกิน กินอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวแม่วางตรงนี้ วางบนนี้แล้วกัน พอแล้วเดี๋ยวมันจะอ้วน
นี่ครับ ปลาก็กิน องครักษ์หลังก็กินเหมือนกัน นี่ครับองครักษ์หลังก็กินเหมือนกัน กินแข่งปลาเลยนะหลังนะ นี่ครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่เลยนะ สำหรับคลิปนี้ครับก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องครูหมานฟาร์มด้วยนะครับผม ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ